บัดนี้โอเค
มันเหี่ยวแล้วบอกคือเป็ดเนี่ย
ค่ะอีหลากะน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะเด้ออาลาจะอธิบายแล้วก็เว้าเรื่องราวของหลามาตั้งแต่แรกจนจบเด้อจ้าว่าหลาเป็นมาจั่งใดจั่งได้มาอยู่นำพ่อโจก็คือที่แรกหลาก็เป็นเด็กน้อยธรรมดานี่ล่ะจ้ากับเอาง่ายๆก็เด็กน้อยตามบ้านตามอันนี้น่ะตามบ้านจั่งซี้นะจ้ะแบบไทบ้านจั่งซี้
ครับ
แล้วคือมื้อนั้นน่ะหนูว่าหนูใฝ่ฝันว่าหนูอยากเป็นหมอลำหนูที่แรกหนูบ่รู้จักเลยเดะว่าหมอลำมันเป็นจั่งใดความเป็นมาของหมอลำมันเป็นจั่งใดหนูนั่นหนูชื่นชอบในผลงานเพลงหลายหลายเพลงก็คือพวกเพลงอินดี้แต่ว่าหมอลำนี่คือยังบ่รู้ค่ะในช่วงนั้นว่ามันเป็นจั่งใดนะพ่อ
ครับ
แล้วคือหนูอะได้มาอยู่นำพ่อเอกแล้วตั้งน้อยน้อย
แหมเต็มละ
พ่อกับแม่ก็เลยแนะนำไปทางว่ามาอยู่ศรีเกษเฮ็ดจั่งใดเราจั่งสิมีรายได้ในการเรียนจั่งซี้นะจ๊ะ
โอ้ยเสียดายเลย เสียดายค่ะ
เพิ่นก็เลยแนะนำให้หนูไปอยากเรียนหมอลำบ่แม่สิส่งเรียนจั่งซี้ทั้งทั้งที่วันนั้นน่ะหนูกับแม่ไม่มีตังค์เลยไม่มีแม้แต่ตังค์จะไปเรียนหมอลำเพราะว่าปกติอะถ้าเราสิเป็นหมอลำเราก็ต้องมีครูแม่นบ่คะมีครูสอนหมอลำอย่างงี้แม่นค่ะก็คือแม่กับพ่อต้องแบกหน้าไปยืมเงินคนอื่นน่ะให้หนูไปเรียน
จบหมดเลยไม่ได้เลย
แม่นค่ะเอามาเพื่อให้หนูไปเรียนหมอลำแล้วหลังจากนั้นน่ะพ่อก็เป็นคนบอกให้หนูว่าอยากลองเปลี่ยนจากหมอลำซิ่งมาขึ้นหมอลำหมู่บ่อ่า
โอ้ยเสียดาย
หนูก็เลยว่าโอเคหนูอยากลองหนูอยากลองเปลี่ยนว่าคุณภาพของหนูมันจะได้เหมือนคนอื่นไหม
ศักยภาพที่มีจะถึงหมอลำหมู่ไหมครับ
แม่นค่ะ เพราะว่าก่อนหนูสิเข้ามาหมอลำหมู่อะหนูบ่รู้เลยว่าหมอลำหมู่มันเป็นจั่งใดลำจั่งใดแม่นเพราะว่าหนูไปแต่ลำซิ่งขึ้นรถแห่จั่งซี้นะจ้ะแล้วคือมื้อนั้นพ่อโจเพิ่นได้ไปทำการแสดงอยู่ใกล้ใกล้บ้านหล้าแต่ว่าคือในใจหล้านั่นหล้าสิไปสมัครอีกวงหนึ่งแล้วแต่ว่าพ่อพ่อเอกเพิ่นบอกว่า
นี่เกือบตัวเนอกเกือบนอกเกือบนอก
คิดดีดีเด้อ
เกือบเกือบแล้ว
คิดดีดีเด้อ
วงนั้นก็คือวง
สิไปวงอื่นนั่นลองลองวงนี้เบิ่งก่อนบ่เผื่อไปแล้วเราบ่ดังจั่งซี้เพิ่นแล้วหนูก็เลยตัดสินใจกับแม่ก็เลยถามปรึกษากับแม่หนูว่าแม่เราไปบ่หรือว่าเฮ็ดตามพ่อไปซะก่อนเผื่อมันบ่โอเคเราก็จั่งไปวงอื่นก็ได้ก็เลย
ผมเลยประกาศรับสมัครทาง Facebook เนาะ
หนูก็เลยเฮ็ดตามที่พ่อเอกเพิ่นแนะนำ
อ่า
ว่าพ่อโจเพิ่นสิมาแสดงอยู่บ้านหนองคูน้อย มห้า มห้าค่ะ แล้วบัดเทื่อทีนี้ก็เลย แต่แม่เป็นคนแรกเดะที่เห็นพ่อโจอะรับสมัครโคชนักร้อง
ครับ
แล้ว
บัดนี้เพิ่นเลยทักมาสมัครทางเฟซกับผม นี่ไงครับโซเชียลไง
แม่น
ทักผ่านมาโซเชียลนะครับบ่ได้ทักมาผ่านไม้ลำปอเด้ครับบ่ได้ขี่มามาบอกว่าโอ้ยเขาจะมาสมัครน้ำเจ้าบ่ได้ขี่เกียนมาเลยครับ นี่คือโซเชียลนะครับอ่าหลังจากที่ส่งคลิปส่งอย่างอ่ะพ่อขออยากฟังเสียงเนี่ยเออส่งคลิปมาก็โซเชียลนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจรับเด็กคนนี้ เฮ้ยสิบห้าสิบหกปีเฮ้ยเอาคือร้องหมอลำซิ่งเป็นวะโอ้เสียงคือกังวานแต่ว่าเด็กน้อยเกิดเมื่อวานนี่แม่พูดกับตัวเองเฮ้ยสัญญูวงไงบ่ได้วะสิไปอยู่รถแห่ดอกว่ามันยังเด็กหน่อยอยู่เฮ้าพ่อกันเด้อลูกพ่อสิไปล่ำอยู่บ้านน้องคู่อยู่พ่อสิรับหนูบ่ล่ะหนูมือบ่ปกตินะไหนลูกส่งรูปมาหน่อยดิไม่เป็นไรลูกซุ่มตาบอดคนแขะคนอ้วนอยู่นี่พ่อเลี้ยงเอาเวิร์ดลาสนอกกองเอาเยาะอยู่น้ำกันอยู่ในยูโดมสนอกพ่อรับนะลูกได้ยินข่าวว่าตอนพ่อรับกระโดดออกจากที่นอนเลยครับดีใจหลายนี่คือเป็นการสนทนาผ่านโซเชียลหลังจากนั้นเดินทางหาร้อยหกกิโลเมตรครับแล้วมาเจอกันหลังเวทีแล้วมาเป็นคลิปนี้ครับผ่านโซเชียลคนไหนได้ดูคลิปนี้ยกมือครับถ้าไม่มีคลิปนี้คุณจะรู้จักอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไหมครับ
ไม่
คลิปนี้ใครเป็นคนถ่ายครับคลิปนี้นั่นก็คือออกจากช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงคลิปนี้พลิกชีวิตอุ๋งอิ๋งครับโซเชียลพลิกชีวิตครอบครัวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงโซเชียลพลิกชีวิตหนุ่มโจโซเชียลพลิกชีวิตสาวน้อยเพชรบ้านแพงจากวันนั้นมาถึงวันนี้ปัจจุบันยอดคนดูสี่ล้านวิวกับคลิปนี้ครับสำคัญมากกว่ายอดวิวนั่นก็คือการมองเห็นรอยตารอยน้ำตาที่โอบอุ้มไปด้วยความหักความเมตตาความสงสารของเด็กเล็กของเด็กบ้านนอกคนนี้ครับส่งผ่านมาเป็นกำลังใจส่งผ่านมาเป็นมาลัยสนับสนุนด้วยการแชร์เชียร์ชมแล้วโอนมาลัยจนเห็นไหอีหลามีมือนี่
แวว
ครั้งเมื่อก่อนครับ พ่อเอกกับแม่หน่อยครับ นอนอยู่ข้างคอกงัว อุ๋งอิ๋งร้องเพลงตามตลาดนัดครับ ใส่ชุดนักเรียน แต่ทุกวันนี้ครับ มีคำพูดคำพูดหนึ่ง ที่ผมพูดกับพ่อเอกกับแม่หน่อยว่า หลับตาลง ผมเห็นบ้านหลังงามๆ เห็นรถคันใหม่ เห็นเงินเก็บ เห็นอนาคตที่ดี และแล้ววันนี้ก็มาถึงวันนี้ครับ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง มีบ้านหลังใหม่ มีเงินเก็บ มีกำลังใจ มีการอบอุ้มจากแฟนคลับทั่วโลก ทั่วประเทศครับ ปรบมือให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ แล้วก็ขอบคุณแฟนเพลง ขอบคุณแฟนๆ ทุกๆกำลังใจที่เห็นให้อีหลากับครอบครัวมาถึงทุกวันนี้ ส่งผลต่อยอดไปถึงองค์กร ทำให้องค์กรเจริญเติบโต เฮ็ดให้องค์กรสาวน้อยเพชรแพงสูงขึ้น มีคนติดตามเพิ่มขึ้นนะครับ มีทุกสิ่งทุกอย่างมันประกอบกัน น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าไปด้วยกันหมดนะครับ นี่คือโซเชียล อย่าบอกว่าโซเชียลไม่มีประโยชน์ โซเชียลมีอิทธิพลมากนะครับ ท้ายคลิปท้ายความรู้สึกนี้ฝากยังถึงพ่อพ่อแม่อีหล่า
ค่ะ สำหรับอีหล่าก็ หล้าเป็นคนเว้าบ่เก่งดอกจ้ะ แต่ก็อยากเว้าคือกัน <laughs> คือ เหมือนพ่อโจเว้ากับพ่อนนท์ว่า การที่เราสิเฮ็ดคลิปหรือว่าการที่เราสิสร้าง สร้างตัวตนเนาะค่ะเนาะ บางครั้งมันก็มีผลลบของเราด้วย อย่างคือหล้านี่ หล้าก็ตั้งแต่หล้าเข้ามาหล้าก็ถูกผลกระทบหลาย
นี่หนักมาก
แม่นค่ะ
คนนี้หนักมาก ลงในที่พอได้ปลอบใจ เขาไปคุยกับนักเต้นอีหลาต้องเออจังสันจังสี่ ถ้าศิลปินตอนนี้ทุกวันนี้ บางคนเอะอะตกใจดัง ฟลุกดัง แต่ภูมิต้านทานไม่มีกับโซเชียลไปอาลาดเลยครับ แต่ในส่วนที่โชคดีองค์หญิงก็คือมีพ่อคนนี้ที่สร้างภูมิคุ้มกัน และภูมิที่เราเจอมาก่อนไง ก็ต้องมาเว้าให้องค์หญิงฟังกับเว้าให้มุเจ้าตาดำๆฟังอยู่นี่ละว่าสักมือมุเจ้าก็ต้องเจออ่าถ้าเอาตัวเองไม่ได้ คอนโทรลตัวเองไม่ได้ไปอาลาดครับ เงินรออยู่ข้างหน้า อนาคตที่ดีรออยู่ข้างหน้า ลืมไปเลยไม่ได้เลย แต่ทุกวันนี้อุ๋งอิ๋งขจัดลบๆอย่างไรลูก พ่ออยากถามหลายคนอยากพูดว่า ตอนมีคอมเมนต์ลบๆ มีคนมาด่าอุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋งจัดการกับคอมเมนต์ลบๆอย่างไรลูก
คือ <laughs> แรกแรกแม่นความพ่อหนู
ให้กัน
หนูไห้เลยเดะ หนูบ่รู้ว่าเป็นหยังหนูบ่เข้าใจว่าเป็นหยังเขาคือมาเว้าให้หนู แล้วมันมีคำหนึ่งที่หนูจุกที่สุดก็คือคำว่าไล่หนูไปตายเหมือนแม่ฮันนี่ แล้วคือมันเป็นคำที่มันจุกมาก ทั้งๆที่พ่อกับแม่หนูก็ยังไม่เคยพูดอย่างนี้กับหนู แล้วคือมื้อนั้นน่ะ หนูก็คุยนำแม่ก็เว้านำแม่อยู่ แม่ก็ถามหนูตลอดว่าไหวบ่ โอเคบ่ ทุกคนในสาวน้อยคือ ให้คำอธิบายของหนูแบบ เออ หนูปล่อยวางนะ หนูบ่ต้องไปสนใจข้อความที่มันลบๆ ตั้งใจเฮ็ดงานก็พอ แล้วคือถ้าบ่มีพ่อโจ บ่มีสาวน้อย บ่มีพ่อกับแม่คอยให้กำลังใจหนูคือ มื้อนั้นหนูสติแตกแรง หนูย้านหนูบ่ได้เป็นมาส่ำนี้ แล้วก็แล้วก็อยากบอกว่าอยากให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี สู้เด้อจ้า ถ้าใครอยากมีตัวตนก็ นี่ค่ะ ผู้นี้ค่ะ พาหาเงิน ขอบคุณ
เห็นกันมาตั้งแต่วินาทีแรก จนมาถึงวันที่ลูกมีบ้านมีรถนะครับพ่อโจกับแม่นุชด้วยความหวังดีมาตลอด เราสู้ไปด้วยกันนะครับ ผมเชื่อได้เลยว่า แม่หน่อยกับพ่อเอกับอีหลาไม่คิดว่าจะมีวันนี้ ไม่คิดว่าแค่ไปยืนร้องบนเวทีโชว์คอนเสิร์ตไม่เกิน สามสิบ นาที สร้างรายได้วันปิดวง สี่ล้านเจ็ดแสนบาทกับมาลัยจากโซเชียลและแฟนๆทั่วโลกทั่วประเทศครับหนทางแห่งความสำเร็จครับ ไม่ได้โรยด้วยกลีบดอกกุหลาบเสมอไปครับ บนความโชคดียังมีความโชคร้าย ฉะนั้นเราจะแก้ไขอุปสรรคปัญหาต่างๆให้จังใดให้ไปให้ได้ไปให้รอดครับ ผมจะพูดในมิติของโซเชียลเท่านั้น นี่คือการสร้างภูมิต้านทาน คนที่มาด่าอีหลาให้ไปตาย ถามหน่อย มันเคยซื้อเขาอีหลากินบ่ บ่ มันเคยให้มาไล่บ่ บ่ ความสุขของมันไง ความสุขของเขาไง ตัวสี่เหลี่ยมหยาบหยาบปานไหนมาจากนั่งฟ้าเทวดานี่กับบักเก้านี่ละบักว่าให้นี่ละ มันเป็นความสุขของมันไง คิดอีกมุมกลับก็คือ เอาสิไปซีเรียสเอียงวะ แต่คนที่ชอบเราเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านนี่ไง นี่ไง ต้องบอกลูก และสิ่งที่หนูเดินทางมาคือถูกต้อง ไม่มีอะไรที่แบบผิดพลาด ผิดพลาดก็แค่คือลังเทียตอนลองเนาะที่มาแรกๆครับว่าเสียงไหลแสงด้วยประสบการณ์ด้วยชั่วโมงบินยังไม่เยอะ แต่ทุกวันนี้นางจะเริ่มสู่มืออาชีพแล้วนะครับ สมควรย่องกับย่องลูกอยู่เด้ มาตอนแรกอะนั่งไม่ได้เก่งกว่าไหนครับ ด้วยการมายืนเวทีใหญ่ แต่ทุกวันนี้นางเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นมาก พัฒนา เหมือนหัวข้อที่ผมบอกไปว่า เรียนรู้ใฝ่เรียนรู้และพัฒนาเห็นไหมครับ และคุณจะเก่งและคุณจะประสบความสำเร็จ ฉะนั้นคือให้ทุกคนครับ ฟังให้ดีทุกคำมีความหมายครับ ผมให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ